สวัสดีค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ประจำพลังงานชาวพฤษภราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ ถ้าคุณทราบใช้พฤษภ สำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็ใช้เดือนพฤษภาคมเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ใครกำลังจะเข้ามาหาพฤษภนะคะพลังงานที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ขอดูพลังงานใหม่ๆนะคะที่เข้ามานะของชาวพฤษภ ประจำเดือนแห่งความรัก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนพฤษภ ไพ่ใบแรกนะคะ Empress นะคะน่าจะมีคน มาเอาใจใส่ดูแล นะคะ Queen of Swords The High Priestess Ace of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles หมอแจนมองเห็นถึงพลังงานของนะคะ การกลับมา พูดคุยหรือการกลับมาติดต่อสื่อสารใครบางคนที่รอคอยการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ น่าจะได้มีการกลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารนะคะเพื่อนๆการทำงานช้าในความสัมพันธ์หรือเป็นคนที่คุณนะคะรู้จักอยู่แล้วนะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเช่น คนนั้นนะคะอาจจะต้องไปนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินหรือนะคะเป็นคนที่อยู่ไกลหรือยังไม่ได้ ขยับความสัมพันธ์นะคะจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดคุยนะคนที่เคยทำงานช้าในความสัมพันธ์เมื่อพลังงานของคุณนะคะ คุณบอกว่าคุณหันหลังให้กับ การเฝ้ารอคอยนะคะก็คือคุณไม่แสดงออกความสนใจ ตัวคุณไม่แสดงออกความรู้สึกนะคะหรือเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องของเราเองนะคะเช่นอยู่ในความเงียบความสงบของเรา สนใจเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เรานะคะเป็นในส่วนของปรัชญาศาสนานะการนั่งสมาธิการทำสปาหรือการทำงานหาเงินนะคะเพื่อวางแผนระยะยาวเกี่ยวกับการเงินของเราไม่ได้สนใจที่ จะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสาร หรือไม่ได้อยู่ตรงนี้เสมอนะคะพฤษภหมอมองเห็นถึงยังมีความรู้สึกที่เป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกับคนคนนั้นที่มีกับคุณนะคะ ทีนี้ตัวบุคคลคนนี้นะคะได้คิดทบทวนนะคะได้คิดทบทวนแล้วก็ตกผลึกว่าถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่รอคอยนะคะเขาอาจจะรอคอยว่าเอ๊ะคุณกำลังเป็นสิ่งไหนอยู่กำลังทำอะไรอยู่หรือนะคะทำไมคุณถึงเป็นสิ่งนั้นนะคะเขาอยากจะรู้เขาอยากจะเข้าใจก่อนที่คนคนนี้นะคะจะทำงานในความสัมพันธ์เช่นโทรหาคุณก่อนนะคะหรือพูดสิ่งที่ค้างคาใจหรือสิ่งที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยนะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารมีความเข้าใจผิดนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น นะคะทีนี้พลังงานนี้นะคะ มันบ่งบอกถึง มุมมองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือบุคคลคนนั้นของคุณนะคะไม่สามารถ ควบคุมนะคะไม่สามารถดูแลความรักความสัมพันธ์เช่น ไม่สามารถดูแลเอาใจใส่คนคนนั้นยังไม่มีเวลาที่จะพร้อมนะคะที่จะมาโฟกัส การขยับความสัมพันธ์หรือการแสดงออกความรักความรู้สึกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องจัดการในส่วนนั้นเช่น มุมมองความรักที่ ยังมีความสับสนอยู่นะคะหรือยังไม่หลุดออกจากพันธนาการบางอย่างในความรู้สึกของเขาหรือมุมมองความรักเขาเสียหายนะคะยังไม่หลุดพ้นออกจากความเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า ตอนที่คุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรนะคะมองเห็นสิ่งนี้นะคะ ทีนี้เมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะรู้สึกเหมือนว่ารอคอยรู้สึกเหมือนว่าจิตวิญญาณของเขาหรือความรู้สึกลึกๆภายในใจนะคะก็เลยได้เหมือนมาตระหนักรู้นะคะได้รู้ถึงอารมณ์ความต้องการความรอคอยนะคะที่ว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงเป็นสิ่งนี้นะคะ รอคอยที่จะขยับความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะบุคคลนี้น่าจะมี พลังงานของความไม่เชื่อมั่นหรือไม่มั่นใจในตัวตนของตนเองก็ได้ในศักยภาพของเขานะคะว่าเช่น ไม่มีเวลาเช่นเขาต้องโฟกัสงานเงินก่อนหรือรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะยังไม่ได้คิดถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือซีเรียสนะคะ ทีนี้พลังงานมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่น่าจะเงียบหรือหยุดนิ่งกันไปแล้วแต่มันยังมีพลังงานที่ส่งมาถึงคุณนะคะราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ตอนนี้นะคะในความนิ่งเงียบต่างคนอาจจะต่างเงียบกันไปนะคะ ทีนี้มีพลังงานของเขาที่เฝ้ารอคอยนะรอคอยด้วยความใจเย็นนะคะรอคอยว่าเอ๊ะนะสิ่งนี้เมื่อไหร่นะแต่พลังงานใบแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าสถานการณ์นี้น่าจะไม่เกินอาจจะเป็น2วันหรือ2สัปดาห์นะคะหรือไม่เกิน2เดือน จะมีการติดต่อสื่อสารจะมีการ action จากบุคคลของคุณนะคะที่จะติดต่อสื่อสารเหมือน เปรียบประหนึ่ง <laughs> เปรียบเหมือนประหนึ่งว่า คนที่นะใครคิดไตร่ตรองทบทวนแล้วว่าเดี๋ยวรออีกสักนิดก่อนหรือรอจังหวะหรือรอระยะเวลานู้นเวลานี้ที่กำหนดเช่นนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะที่ออกมา Empress เนี่ยนะก็คือ นะผู้หญิงที่ท้องแก่และใกล้จะคลอดเหมือนประมาณ8เดือนเกือบ9เดือนแล้วนะอีกนิดนึงรอคอยก่อนนะคะอีกนิดนึงจะทำงานในความสัมพันธ์นะคะรอความพร้อมรอการ action นะ การตัดสินใจนะพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือการแสดงออกนะคะคนคนนี้นะจะทักทายหรือพูดคุยกับคุณก่อนเช่นนะอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยในลักษณะเหมือนว่า โทรมาหาและบอกว่าคิดถึงหรือบอกว่ารักอาจจะไม่ได้เป็น พลังงานที่เราคาดหวังหรือคาดการณ์ที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยจะ action หรือทำ ปฏิกิริยาในความสัมพันธ์เช่นบุคคลคนนี้นะคะอาจจะมาคอมเมนต์เราอาจจะมากดไลค์อะไรสิ่งนี้นะเพื่อเหมือนเป็นการทักทายหรือส่งสติกเกอร์หรือส่งข้อความในช่องทางแชทถ้ายังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะก็คือให้รู้ว่านะคะเขาทักเรามาคล้ายๆสิ่งนี้นะคะเหมือน เป็นการทักทายหรือนะให้รู้ว่าตัวเขาเนี่ยนะคะนึกถึงเราส่งข้อความหาเรานะคะเช่นส่งสตอรี่เรากดไลค์เรานะคะส่งสติกเกอร์หรือส่งอะไรทางช่องแชทหรือช่องข้อความติดต่อสื่อสารมันเป็นพลังงานเล็กๆที่เข้ามานะคะเพื่อนๆ ทีนี้พลังงานนี้มันก็ขึ้นอยู่นะคะขึ้นอยู่ว่า ตัวคุณเนี่ยนะคะจะตัดสินใจอย่างไรนะคะพฤษภสิ่งที่เราคิดว่า อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกลับไปไหมนะหรือว่าคนคนนี้ นำมาซึ่ง ความสุขให้เราไหมในการที่เราจะโต้ตอบกลับไปนะคะจะในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันเหมือนเป็นการตัดสินใจ นะคะคล้ายๆสิ่งนั้น บางคนก็อาจจะคิดว่า ก็อาจจะคิดหรือนึกนะคะว่า ถ้าเราเนี่ยนะในอนาคต พลังงานนี้เป็นความสุขให้เรานะคะ และเราเนี่ยนะคะก็รู้สึกเหมือนว่าโอเคนะคะเช่นมีการเดินทางไปหากันนะอยู่รวมกลุ่มกันนะแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอิสระนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบว่าอิสระนะคะเพื่อนๆคือเราไปหาได้นะคะพูดคุยติดต่อสื่อสารได้นะคะ แต่มันเป็นในลักษณะถึงความสัมพันธ์ที่อิสระยังไม่มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารในลักษณะที่แบบว่าความรู้สึกภายในใจของคนคนนั้นมีการซ่อนเร้นนะไม่ได้พูดหรอกนะ สมมติว่าถ้าเขาคิดถึงคุณถ้าเขารักคุณหรืออยากเจอหน้าคุณเนี่ยคนคนนี้ก็ยังจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจนะสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจหรือความต้องการ เขาเรียกว่านะเป็นการปกป้องหรือ protect ตัวเองมากกว่านะคะเช่น ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ยึดติด หรือ นะคะหรือกังวลจนเกินไปนะคะตัวเขานะตัวเขากลัวนะคะกลัวว่าจะไม่สามารถเนี่ยป้องกันใจตัวเองมากเกินไปที่นะคะเวลาที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยนะคะหรือเขาจะต้องไปโฟกัสเรื่องทำงานหาเงินภาระหน้าที่ไม่มีเวลาดูแลความสัมพันธ์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือแม้แต่กระทั่งชาวพฤษภเองนะคะ ก็อาจจะกลัวสิ่งนี้นะคะมันเหมือน การป้องกันเหมือนกันนะการป้องกันอารมณ์ความรู้สึกที่กลัวจะหลงไหลพฤษภนะคะก็คือมีความกลัวนะคะ คุณน่าจะไปเจอใครบางคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมากกว่านะคะเพื่อนๆนะเคยเลิกลาหย่าร้างกับใครบางคนกลัวว่าวันหนึ่งสมมติว่าถ้าไปเจอกันแล้วเขารู้สึกเหมือนว่าโอเคได้พูดคุยได้เจอหน้าได้รวมกลุ่มแล้วรู้สึกอุ้ย happy มีความสุขแล้ววันหนึ่งคุณอะนะคะต้องเดินทางกลับหรือตัวเขาต้องเดินทางกลับนะคุณเจอคนที่อยู่ไกลแล้วก็ทางไกลแล้วก็เคยมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่นะเขากลัวนะคะก็เลยปกป้องใจตัวของตัวเองไม่อยากมีปัญหาที่เวลาตัวเขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้แล้วต้องการนะต้องการความรักความสัมพันธ์ต้องการการใกล้ชิดหรือต้องการอยู่ใกล้คุณหรืออยากให้คุณอยู่ใกล้เขาเนี่ย เขาไม่อยากเป็นคนที่ นะคะเหมือนว่าเป็นคนคลั่งรักอะนะคะก็พยายามนะพยายามเหมือนว่า จะยอมรับพลังงานหรือสมดุลพลังงานว่าอยู่ใกล้กันแค่นี้หรือห่างกันไปแล้วนะคะก็นิ่งก็เงียบก็เฉยอะไรสิ่งนี้นะคะให้เป็นพลังงานที่ยังเหมือนต่างคนต่างเฝ้ารอคอยแต่ยังทำอะไรมากไม่ได้นะคะมันเหมือนการระลึกนึกถึงหรือคิดถึงแต่ก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเขากลับมาเจอคุณนะมันก็จะเป็นความสุขและเวลาห่างกันไปนะก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกลัวกังวลว่าจะไม่ได้กลับมาเจอกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นคล้ายๆสิ่งนี้ ความสัมพันธ์ที่รอการขยับก็ได้นะคะแต่ทีนี้มันยังไม่ใช่เวลาตรงนั้นนะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะหมอเห็นถึง energy นั้น คือมันเหมือนมีการทักทายกันมานิดหน่อยแค่นั้นแหละนะคะ อาจจะยัง ไม่ได้ อาจจะยังคิดว่าโอเค ทักทายพูดคุยนิดหน่อยนะคะหรือว่าส่งสติกเกอร์ หรือว่า ทักมาให้รู้ว่า ยังมีเขายังนึกถึงคุณอยู่ คุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่อะไรสิ่งนี้นะคะ เขาคิดว่าถ้าเกิดเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ สิ่งเก่าพลังงานเก่านะคะที่มันยังคงค้างอยู่เอามาถึงปัจจุบันเนี่ยในบุคคลคนนี้แล้วก็คิดว่า เวลาที่มีแฟนนะคะ ต้องใช้คำนี้ เวลาที่มีแฟนปุ๊บมันเป็นสิ่งที่ปวดหัวนะคะคนคนนี้เลยคิดว่า เขาอะน่าจะไม่มีเวลาดูแลหรือเอาใจใส่เช่น คุยสม่ำเสมอตอบข้อความหรือโทรหาหรือไปหาอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าในไม่ช้าในไม่ช้าในที่สุดนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมันพังทลายนะเหมือนมันจบไปอะไรสิ่งเนี้ยนะมองเห็นถึง energy เนี้ยนะคะเพื่อนๆ คนนี้ก็เลยนะคะ ไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่อยากให้มิตรภาพเนี่ยนะหรือลืมเลือนหรือหายกันไป นะอยากรักษามิตรภาพหรือความสัมพันธ์นี้ไว้ก็คือมันเป็นการนึกถึงระลึกถึงหรือคิดถึงอะไรสิ่งนี้หรือรอคอยที่จะ หวนได้กลับมาเจอกันเจอหน้าหรือพูดคุยกันบ้าง ในลักษณะเป็นกลุ่มยังไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นแบบออกเดทอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆมองเห็นถึง energy พลังงานนี้มากกว่านะพฤษภ ราศี นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีพิจิกพฤษภด้วยกันนะคะมีน นะแล้วก็มีชาวราศีกรกฎแล้วก็มังกรบางราศีนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยอายุน้อยกว่าเรานะคะมันมี บุคคลคนนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เช่น คนนั้นนะ รับราชการเป็นทหารอะไรสิ่งนี้นะคะไม่สามารถแชทไม่สามารถตอบข้อความไปลาดตระเวน หรือไม่มีอะไรอะไม่มีสัญญาณนะไม่มีสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เลย ไม่สามารถขยับหรือทำอะไรยังไม่สามารถจัดการความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ บางคนก็เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เลย ยังไม่ได้เรียนรู้กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ตัดสินว่าเวลามีความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ขนาดแค่กำลังรู้สึกกับคุณหรืออยากจะคุย หรืออยากขยับความสัมพันธ์เนี่ยทำให้คนนี้นะคะปวดหัวคิดมากนะคะวุ่นวายใจนะคะแล้วก็พยายามปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกที่มันเรียกร้องว่า ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดหรือมุมมองเขาเนี่ยนะคะ ให้เลิกกังวลนะคะให้เลิกกังวลเกี่ยวกับ ความที่รู้สึกเหมือนว่าไม่อยากมีแฟน ไม่อยากมีความรัก อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ไว้วางใจนะคนนี้ก็คือเขาไม่ไว้วางใจนะคะโดนทรยศนั่นแหละเจ็บปวดเสียใจ คนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการที่ต้องกลับมามั่นใจในตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง แล้วก็ทำให้รู้สึกตัวเองว่า นะมีความหวังมีความหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ในขั้นตอนการฮิวใจ แล้วก็การกลับมารักตัวเอง เอาหัวใจกลับคืนไปที่ตัวเองก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อคนนี้รู้จักรักตัวเองยังไม่ต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่น แล้วก็ทำตามความปรารถนาหรือจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย ทำให้คนคนนี้นะคะกับคุณ จะได้วนหรือย้อนนะกลับมาเมื่ออะไรคะเมื่อจิตวิญญาณของเขาเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งนะคะไม่รู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่รู้สึกว่าตัวเองจน ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องทำงานหาเงินให้ครอบครัวตัวเองต้องทำงานเพื่อผู้อื่น หรือต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำตามอารมณ์ความต้องการหรือความรู้สึกของตัวเองนะมองเห็นถึงเหมือนคนราศีพฤษภราศีเมษหรือราศีสิงห์ที่มีอิทธิพลสูงมากๆในคลิปนี้นะคะ เช่น ทำอะไรเพื่อผู้อื่นคือครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมนะคะทำงานหาเงินนะคะก็เลยเหมือนคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องทำเพื่อผู้อื่น แล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงสัญชาตญาณหรือความรู้สึกความรักที่ก่อเกิดขึ้นภายในใจตัวเองทำให้คนอื่นมีความสุขนะคะก็เลยละเลยหรือเฉยเมยเกี่ยวกับอารมณ์ความต้องการที่ตนเองควรจะทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะเพื่อนๆหมอเห็นถึง energy ถึงสิ่งนี้นะคะ แต่ทีนี้ ในตอนนี้นะจิตวิญญาณของบุคคลคนนี้นะคะมันกำลังเรียกนะคะกำลังเรียกให้เขานะคะเริ่มหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างของสถานการณ์เหมือนว่า พลังงานของคุณและพลังงานของเขาเนี่ยมันเหมือนเรียกกันนะคะเรียกกันว่าให้มาคุยกันให้มาติดต่อสื่อสารกันหรือพูดคุยนะเหมือนรอคอยเวลานะคล้ายๆแค่นี้นะคะ energy พลังงานทีนี้พลังงานที่หมออ่านไปเนี่ย บางคนนะคะมันอาจจะสะท้อนกลับมาที่เป็นตัวตนของเราเองที่เป็นพฤษภที่มาฟังคลิปนี้เช่น เราอะนะอยากมีความสบายใจเราเป็นคนที่ใจดีจิตวิญญาณเราเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่เราอะนะคะ มักจะเวลาที่เราจะขยับความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะ ก็คือ ทีนี้บางทีตัวเราเนี่ยนะอาจจะกังวลหรือกลัวเกี่ยวกับความรัก หรือเรากลัวรัก ใครบางคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยมากจนเกินไป เวลา คนคนนั้นนะคะจะเข้ามาหาเราอีก step หนึ่งเนี่ยเราก็ถอยออกมา เช่น ไม่อยากให้เขาเข้ามาใน พลังงานความสัมพันธ์ของเรามากจนเกินไป เรารู้สึกไม่สงบ เรารู้สึกเรากลัว เรารู้สึกเหมือนเราอึดอัดนะคะ เราก็เลยถอยออกมา ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค้างคาอยู่ในช่วงที่จะขยับไปอีก step หนึ่งของการจะเป็นแฟน คือเราอยากอยู่แบบเนี้ย เราอยากอยู่แบบเนี้ยของเรานะคะ บางทีเราก็อาจจะไปโฟกัสสิ่งที่เราชอบ เราไม่ได้อยากได้คนนี้จริง ๆ ในจิตวิญญาณของเราลึกๆนะคะ มันบอกแบบนี้ ทำงานหาเงินอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็คือเหมือนคนนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะขยับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หมอเห็นถึงพลังงานประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆ เหมือนอาจจะยังไม่ได้มีสถานการณ์อะไรใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือเหมือนว่ามันแค่รอสถานการณ์ แต่ในการรอสถานการณ์นี้ อารมณ์ของคนนั้นกับตัวคุณเนี่ยนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่นะที่ผุดขึ้นมาเพื่อให้เราทำงานกับตัวเองมากกว่านะการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง การตัดอะไรบางอย่างออกไป เช่นความทุกข์ความเศร้าเสียใจ การไม่ศรัทธากับความรัก การใจดีกับบุคคลอื่น หรือการแบกภาระนะคะพันธะอะไรต่างๆของบุคคลอื่น จนลืมรักตัวเอง พฤษภหมอเห็นถึงคนคนนั้นกับพลังงานของคุณเนี่ยน่าจะเป็นเราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะ เราถึงจะขยับความสัมพันธ์ได้ หรือคนคนนั้นจะ action หรือขยับความสัมพันธ์นะคะ คือเอาความต้องการของคนอื่นทิ้งไปก่อน ความสัมพันธ์นี้ถึงจะไปได้นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสถานการณ์ดวงความรักของพฤษภพฤษภาคมก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะยัง <laughs> แบบว่าเหมือนการรอคอยนะการรอคอยที่จะได้พบเจอหรือความสุขก็ขึ้นอยู่กับว่าคนของคุณเป็นยังไงประมาณไหนนะคะ แต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวคุณพลังงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ายังจะโสดก็นะคะ น่าจะก็ยังจะโสดอยู่นะคะ โสดแบบสวยๆเรารอใครบางคน หรือส่งพลังงานถึงกันจากอารมณ์ความรู้สึก ถ้าไม่มีการโทรคุยหรือพูดคุยนะคะ เพื่อนๆหมอเห็นถึง energy สิ่งนั้นนะ เอาละค่ะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัว หรือพูดคุยปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ นะคะก็ add ไลน์ ID มา มีเบอร์บัญชีนะคะโอนยอดนะคะ add ไลน์ ID มีกฎกติกาบอกนะคะให้ชัดเจนนะ คลิปนี้นะหมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ